แอนนาเสืองามเอี่ยมเปิดตัวสวย โชว์หุ่นสับชุดว่ายน้ำรอบพรีลิม มิสยูนิเวิร์ส 2022 ในที่สุดก็เดินทางมาถึง 3 รอบสุดท้ายของการประกวด Miss Universe 2022 เวทีประกวดนางงามระดับโลกที่ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 ได้เดินทางไปร่วมชิงมงในครั้งนี้ค่ะ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนนางงามทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 71 ที่นครนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา ซึ่งวันนี้ค่ะจะเป็นการประกวดในรอบคัดเลือกหรือรอบพรีลิม และรอบชุดประจำชาติ โดยแอนนาได้เปิดตัวในชุดเดรสที่มีความวิบวับไปทั้งตัว ซึ่งเป็นเดรสสีดำ ปลอกแขนสีดำ ความสดใสออร่า ความมุ่งมั่น คือเฉิดฉายมาแต่ไกลค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่รอบชุดว่ายน้ำ เธอได้เดินเปิดตัวมาแบบสับๆ ด้วยชุดว่ายน้ำสีส้มสดใส และผ้าคลุมที่ออกแบบโดยโลเลทวีศักดิ์สีทองดี ศิลปินชื่อดัง ส่วนในรอบชุดประจำชาติค่ะ เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาของไทย สำหรับในปีนี้พร้อมสาดความปังบนเวทีจักรวาลด้วยชุดสงกรานต์เทวีที่ได้แรงบันดาลใจจากนางสงกรานต์ประจำปี 2566 ลวดลายของชุดได้แรงบันดาลใจมาจากหัตถศิลป์ หัตถกรรม ผ้าทอโบราณ ผ้าทอลายน้ำไหล ประดับตกแต่งด้วยงานปัก ลูกปัด คริสตัล เลื่อม และขวดน้ำที่เหลือใช้จากการบริโภคค่ะ นำมาประยุกต์ให้มีความทันสมัย ขันเงินสื่อถึงการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เล่นน้ำ หรือใช้ในชีวิตประจำวัน สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ